ครับเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมชุดสี KR นะครับ KR ตูดเป็ด ตัวนี้ก็จะเป็นสีม่วงเทานะครับ ตามรุ่น ให้ดูจำนวนชิ้นก่อนนะครับ ตัวนี้จะได้หกชิ้นนะครับจำนวนหกชิ้นเลยตามภาพ ก็จะมาดู detail ชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ ให้ดูสีก่อน เงาครับ ตัวนี้จะเป็นสี สอง เค นะครับ หรือว่า ทู เค พ่น ส่วนสติกเกอร์เนี่ย เราทำสีเสร็จเนี่ย เราก็จะติดสติกเกอร์ แล้วก็จะพ่นแลกเกอร์ทับอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย ให้ดูเนี่ย เห็นไหม เราจะมองเห็นว่ามันมันทับอีกทีหนึ่ง เงาครับ ส่วนพลาสติกที่ใช้นะครับ ที่ทำสีตัวนี้ก็คือ จะเป็นงานพลาสติกเกรดคุณภาพนะครับ Made in Thailand นะครับ ตัวนี้ดูตามตามโค้ดนี่ได้เลย ตัวนี้พลาสติกหนาครับคุณภาพตัวนี้ก็คล้ายๆเป็นงานพลาสติกเกรด เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้พลาสติกหนา ให้ดูสีบางโคนสีสวยครับ ตัวนี้ใครซื้อไปไม่ผิดหวังครับแต่ละชิ้น ตัวนี้มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ ตอนนี้ของเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าใครสนใจยังไงอ่ะติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ตัวนี้เพจอะไหล่ไบค์ช๊อปครับ ตัวนี้ถ้าใครด่วนก็สามารถโทรได้เลย รุ่นอื่นๆสีอื่นๆก็มีนะครับ Beat แอล เอส Nova ก็เยอะอะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูในเพจได้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ